รถหน้าวัดจีนวัดจีโอยนะไป
มันพลิกแย่งกี่สัญญาณกี่ก็เดิม
อาจารย์นุตโง่ดีดักกูน่ะตึกโอ้ยเราตึกอยู่โม่ไหลไป
ได้เท่าไหร่
เร็ด เอาออกเลยโน่นน่ะฝนมาให้มันไหลลงไปโน่น
7 7 7 บวก13
77 บวก3 90
บวก 13 90 ดูหน้าดูหน้าดูสีหน้าเท่าแก รวมได้90เที่ยวครับวันนี้
โอ้ ปากบ่อ
ถึงมือ
77เที่ยว
ตาคุณโรเบิร์ตกีทำสถิติแม่มันติกีนะรถ200ตักคันเดียว
วัน
วิ่งคัน
100
ละร้อย
เดียว
เที่ยวเอาคนเดียวแล้วบอกว่าให้จ่ายปากโบ40
เนาะ
บาทจ้าเจ็บ อี จ่ายให้50 บาท
นี่ครับ ปากบ่อ3คันวันนี้หมอตาลล่อไปคนเดียว90เที่ยว อ้าวแล้วคันอื่นอีก
เบาๆอันนี้ตีนไม่สั่นแค่นี้ธรรมดาธรรมดา
<laughs> เฮ้ยตีนไม่สั่นแต่ดูคนนะแข้งเท่าแกด้วย <laughs>
บริษัทนี้
โอ้ได้งาน งานเที่ยว
ไม่ได้งานเนาะ
ไม่ค่อยได้งานไม่ได้เงินด้วยใช่ไหม
ทำเล่นทำหัวกันอ่ะ
เงินก็ต้องมาต้องโพสมาทวงถ้าไม่โพสทวงไม่จ่าย
เสียเวลาวันๆไม่ยอม ว่าจะทำเล่นกัน
ยับ เรือ
เป็นงานการเราหมดแต่ทำทางวันหนึ่ง
ไหนดูตัวดิ แค่ตัวคันเดียวเกือบหมดหัวนึง <laughs> วันนี้
เล่มหนึ่งแล้ว
<laughs> ดู แหม่สุดจัดนะพี่น้อง
ถ่ายรูปกันนะ
แลกคันนู้นก่อนไอ้คันนู้นด้วย
อันนั้นได้ไม่เยอะหรอกอันนั้นอ่ะ
โอ้ยคันนั้นมาจากทำแท่นเครื่อง
ไอ้แม็กก็ ได้เยอะอยู่แต่ไม่ติดผม
ฮะ ฝนก็จะมาแล้วพี่น้อง
เตะตัวเองมาจอดยาเตะไปเลย
ดูแดดครับ แดดยามค่ำ
รถวุฒโจเตะกระบะ
ฝนจะตก
เฮ้ยทีนี้เตะดอลมาทุ่ม
<laughs> อย่าว่าน้อง <laughs> แม่ นับตัวทีนี่ เท่าแก่แทบสะอื้นครับพี่น้องคันละร้อย <laughs> คันละร้อย <laughs> ไม่ค่อยได้การได้งานเท่าไหร่ครับ
งานนี้ไม่ค่อยได้งานเนาะ
ทีมงานไม่ค่อยได้งานครับ
วันละ 50-60 เที่ยว
เดี๋ยวเราเสร็จงานนี้เรามีงานยักษ์ยักษ์ใหญ่ๆรออยู่รอชมรอชม
ทำงานอึดอัดจริงๆเลย นี่แหละไอ้ที่ลูกพี่กำชับให้ออกงานแต่เช้าเลิกเย็นเพราะอะไร
เมื่อเช้าวิ่งคนเดียวก่อนอื่นเนาะวิ่งอยู่คนเดียวเนาะ <laughs> ยังไม่มีใครมา
น้ำขึ้นให้รีบตักบอกว่างั้น
ช้างขี้ให้รีบตัก
ดูไอ้พิษมันย้ายมาตอนเช้า
ได้ค่าน้ำมัน
มาเกาแคะเอาโตให้เขาได้แล้วชั่วโมงหนึ่ง
ได้ค่าน้ำมันแล้ว
1,500ได้
รถดำคันหนึ่ง
เดี๋ยวเลย
เดี๋ยว ออกแต่เช้าตื่นเช้าได้งานหลายครับพี่น้องตื่นสายได้งานน้อย
ขุดก็เนี่ยเทกันอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเสร็จงานนี้เรามีงานใหญ่ๆรออยู่อีกครับต้องรอชมครับ ไม่ขนาดรถปลาไม่มีงวดนี่
เอาให้หมดดินตรงนี้เลย พรุ่งนี้เอาหมดดินตรงนี้ จบข่าว
ดูครับ
เขาเอาให้หมดดินแหละเขาบอกให้เอาให้หมดดิน
งานจากที่ว่าเทพันเที่ยวเทไปเทมานี่เอาให้เต็มเลย
ประมาณอีก 500 เที่ยว
เฮ้ยไหนตัว เดี๋ยวมาดูขายแม็ก ได้กี่เที่ยว
แค่นั้นแหละ
ดู
ได้อยู่มั้ง70 70 ประมาณนั้น70 กว่า
គិតដើរទៅនោះអញចាក់រួចអញបំ នេះ
เอ้ต้องใส่ใจคุณเองอ่ะกว่าประตูเกิดเอ้ต้องจี้เกิดคุณเองไว้บ้านตัว
អឺ អញថា
ไอ้ตั้งเกิดหน้าบ้านเลย
បានហើយនេះបានជិនបាននិយាយតាអូយទៅដើរត្រួយឯងឬដើរហក់វិញអូយ
เดี๋ยวไอ้จบไปรถหมดตัวเลย
ตอนเธอกาเสกบะ
ชอบเสกบ่าอยู่อ่ะโยดอุ้ย
เดี๋ยวเจ้า
เออ
ฮะ
เดี๋ยวเลย
เออ
จะมันสะอาดเอง
เออ
อาจนาปอนคนช้าเนาะ
ว่าจะเทการวดยืดดำยืเตะ มาสนอมนะ
แล้วแบบ
ในช่อง YouTube เจ้าก็แต่พระเอก
เออ จังเจงแต่กล้อง
ง่ายเลยครับ
ชิบหาย
หลังต้องทุบเตี้ยคลาได้เต็มปีกวะ
นี่ไงนี่
อ๋อได้โอ้ยค่อยได้ทุนตั้งแต่แจ้น้อยได้แล้วจะเลยเนาะ
เขายังไม่เลิกงานเลยแม็กตักดินยังไม่เต็มรถเลย
อ้าว ไม่รู้ไม่เห็นแกยืนตรงนี้ก็ทำมืออย่างเงี้ย
หมดจาน90แล้ว
เจ้ามาเลย
ใช่ครับไม่ค่อยได้งานวันนี้90เที่ยวอุดอุด
แมคโครรับเต็มอ่ะแมคโครอ่ะ
90 100เที่ยวไม่สนเว้ยไม่ต้องลงเฟซทวงตังค์ไหมไม่จ่าย
ดูอ่ะมีครูนะแต่ยังไม่
เที่ยว
ยังไม่เสร็จเอา
อ่ะ
เที่ยวกี่ท่าน
เออทำไมไม่เอาตัวมาด้วยโอ้อ่ะงูนะงูกับหมู
อันนี้
เดาตัวเดาโมที่ไหน
มาแตรพิษ จังเรือเตะเบอร์ตัวนี้
เออ
ถักที่ยืนให้มันเดินมานี่หน่อยได้ถักยืนมาเลย
ทางตรง ไอ้คันนานี่ก็ออกเลย
เดี๋ยวมาดูพระเอกของเราครับ
เวลาฝนมาลงนู่นเดี๋ยวไอ้เขาดินบ้านเขาจะเอาดินอีก
เดี๋ยวดูครับ
โชว์ไปโชว์เจ๋โชว์เวลาใส่ดินให้เขาเต็มเองจะถอยหมูโยเล็บน่ะตักไป ซื้อปันลูกอ่ะ ก็ลงรถพองรถก็ดูมาเมื่อกี้ก็ตัวคันปึ๊ก
เออ เรือ
จานเลย
เอ็งลือมากเลย
แล้วดินข้างหน้าก็โกยมาอะไรกอลปึ๊บรถมันจะเสมอเวียมันจะโลดเจ
โอ้ตอนเจอแสงเมื่อกี้เป็นสีน้ำเงินหมดเลยรถอ่ะไม่เป็นสีม่วงเลยเมื่อกี้
มันจะโลดเจเปลี่ยนดูมาวินโลด ได้อย่าง
เมื่อวานตะโอได้
เอา50กว่าสมัย50เท่าไรดอกดิน
53
อ้าวงง
มันหมดกิน
ช่วยดู
เดียวแต่53
พี่ตะโอได้น้อยกว่า
ได้น้อยกว่าครับ
ตะโอ53พี่เอา56
จับเรือบ่รูอีกนะ
4 5 6 7 8 9 50
50อ่ะ50แล้วเอา50แล้วเอา
แพ้เยอะ
ถึง20แล้วประมาณ15เอ้ยประมาณ15
6 7
บ้านเอาคลิปนะ
8 9 10 60
60แล้วเอา
2 3 4 5 6
66เที่ยว
พี่น้อง
งานนอกอีกอ่ะ
สวัสดีครับ
งานนอก11
66เป็น77เที่ยว
นู่นหนึ่ง
78เที่ยว เดือวันนี้78เที่ยว
ห่างกัน20เนี่ย
เบี้ยวเมื่อวานที่ของพี่จงด้วยบอก
90
ฮะเบี้ยว
โอ้แต่ได้90เที่ยวอ่ะคิดดูอ่ะ
เติมมา2,500หรอ
เดี๋ยวเหลือคอยเอียวเดี๋ยวรอ
ประมาณ500
เนาะประมาณ500-600เลย
อะไรนะ
ฮะ
ได้กี่เท่าไหร่นะ
เบี้ยวเมื่อวานที่ของ
78เที่ยวรวมนู่นด้วยนะ
ตะจงมาทำไม
เที่ยว
เอวได้กี่เที่ยว
ติดอะไรกันจำบ้านพัน
ปากบ่อ20ตรงนู้นอีกอ่ะ
เมื่อวานน้ำมัน500
ได้ค่าน้ำมันแล้ว
ตรงนั้นได้กี่เที่ยว
โอ้แต่ผมหมดอยู่ประมาณ
ตรงนั้น11
700น้ำมัน
เมื่อวานน้ำมัน500บาท
ลองนะโอ้แต่เลยนะ
จนมันใคร
โอ้พระเอกเนาะ
พระเอกเนาะดารา MV
บาทเนี่ยเดี๋ยว เอ็เงียบ
แม่รวมได้เท่าไหร่คริสวันนี้
31
200กว่าเที่ยว
จริง
ฮะคอยแม็กทั้งหมด
ให้เกตเอาแบตมาให้ด้วย
78เที่ยวเหรอ คอยแม็กอะ
จุดตัวนี้ว่า
90
ตุย
เดี๋ยวได้เท่าไหร่ไม่รู้
รีบไม่ได้แล้วให้มันเอาอ่ะ
โอ้อะไรเครื่องกิเลสใช้ไม่ได้คริสรวมดูดิ
สุดหล่อ
90
ทีมงานฮะ
90
เมื่อวาน
78
78
ของเอวได้เท่าไหร่นะ
เก็บไรขึ้นรถ
เอวตรงนี้ได้เท่าไหร่นะปากบอก
ทำ
20
20
นะ
บวก31
บวกนุ่นอีก11
เช้าซ้ายหนึ่งเที่ยว
199
199
ใช่ด้วยหนึ่งเที่ยว
โอ้ยเดี๋ยวซ้ายด้วยหนึ่งเที่ยว
ไปใส่เที่ยวนกลูนะ
โอ้
ซ้อมรถวันลังทำกละมือ
โนคลูน
เต็งตัวเต็งว่าท้องสนมจ่าทีวีนะลูก นี่จ่าทองมันสนม
<laughs> หวยทองคือกว่าอีก
ไอ้หน้าทอง
เช็ค เด็กมาที่แบบ
วันนี้ปากบอบ200 เที่ยวครับ
จะมันได้ใส่ตะกุกพริก นี่ใช่ไง ที่เคยให้ตัว โอ้ปัญหาเลย
คูณดิ คูณดิ
เดี๋ยวผมเรียกใช่ไหม
ไอ้คริสลองคูณให้ดิ หมอตาลเติมมาตุนไว้เฉยมันนี่นะ พรุ่งนี้ก็เติมอีก
เติม 500
แม็กปากบอก
เติม 700พอ
แม็กปากไอ้แม็กปากบอดได้เท่าไหร่
67ใช่ไหม
67 เที่ยว
67
นอก11
นอก12
2ตรงนี้12
11แล้วก็ไปข้างในนู่นอีกหนึ่ง
ในหมู่บ้าน
ค่อยเก็บมาด้วยเด้อไอ้นู่นน่ะ
ไม่
โอ้ยเก็บ
หมอตาลเกือบ100เที่ยววันเนี้ย
สาวจะปุ๊บเมื่อกี้ก็บอกให้เอาแต่เราจะปุ่มตีเพราะอะไรกันเอา
90 วะทั้งหมดวันเนี้ย ยี่นี่ถ้าวิ่งต่ออีกนี่ถึง100แล้วนี่
ถึง
แต่ป๋าสั่งหยุดก่อนครับพรุ่งนี้ก็ค่อยกันลุยกันต่อ
ทางหยุดไว้ตาจองทุบมุนเองดิ
นะ
ตุ่มเรือนู้
ตา
แกเหนื่อย
ขึ้นเนื้อน้อง อันนี้ก็ปิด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 เลย
ปีถามว่าอะไรเงี้ยเอ้ย
โอ้
แหมเช็คเที่ยวเรียบร้อยวันนี้หมอตาลเป็นแชมป์ครับ
แกเหมือนอ๋อหมดเการเอง
ที่มอมเมาเนาะ
เอ้ยจับเลย น้ำมัน500 1,000
เตรียมย้ายเข้าโกดังครับ
ไม่กินรำมวยน้องบอมมาเติมตังค์
ธรรมดาแหละพี่น้อง วันไหนฝนตก
เอ้ผมไม่อยาก
ก็ไม่ค่อยได้ครับช่วงนี้มันหน้าฝนแล้ว ช่วงไหนฝนไม่ตกเราทำได้เราก็ทำครับ นี่แหละหน้าฝน รีบต้องรีบครับทำได้ก็ต้องรีบทำนะครับ นี่เห็นไหมอย่างนี้ข้ามมาเลยตั้งเขามาแล้วครับนี่ ก็มาแต่เดี๋ยวนี้แหละ นะครับ ช่วงไหนเราทำงานได้เร็วแล้วก็อัดเอาอัดเอามันก็ได้งานอย่างที่เห็นครับ วันได้วันไม่ได้ต้องทำใจครับ วันไหนครึ่งวันก็ฝนตก ก็ไม่ได้งานนะครับก็ต้องทำใจเนาะไอ้วันไหนเราได้เราก็ได้วันไหนไม่ได้ก็ไม่ได้หารเฉลี่ยกันไปครับ วิ่งอยู่ประมาณ3นอนนี่แหละ โอ้ทางนู้นมืดหนักเลยวะ สงสัยจะไม่รอด ดูไปแล้วยังไงก็ท่วมอะวันนี้ <laughs> โอเคครับก็บรรยากาศช่วงเย็นครับไม่มีอะไรมากมายเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ